In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพ ห้องสมุดพูดได้ในวันนี้ ผมก็จะได้นำเรียนกับท่านผู้ชมในประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในการดำเนินชีวิตของเรา ให้เป็นไปตามหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับบรรดาซอฮาบะห์แล้วก็ถ่ายทอดมาถึงพวกเรานะครับ ความเข้าใจของเราแน่นอนเหลือเกิน สรรพสิ่งทั้งหลายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมา ให้กับพวกเรานั้นเพื่อที่จะได้นำมาเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต เพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานตอนหนึ่งว่า ฮุวัลลซีคอละกอละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอา พระองค์เป็นผู้ที่ได้ทรงสร้างสิ่งที่อยู่ในหน้าแผ่นดินนี้ให้กับพวกเจ้าทั้งหมด คำว่าให้กับพวกเจ้าทั้งหมดก็คือ พระองค์นั้นเป็นผู้ที่สร้างมาในแต่ละสิ่งนั้น มนุษย์สามารถที่จะ ก้าวเข้าไปเอามาเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทรัพย์สิน ที่อยู่ใต้ดินมนุษย์ก็สามารถที่จะ เอาขึ้นมาเป็นประโยชน์กับตัวเขาได้ เช่นแร่ทองแร่เงินก็ดีเพชรพลอย หรือว่าในเรื่องของน้ำมัน ทั้งสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราสร้างมาให้เป็นประโยชน์กับมนุษย์ฉะนั้นมนุษย์ก็มีสิทธิ์ในการที่จะไปนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในท้องทะเล แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในสิ่งที่อยู่ในป่า หรือในสิ่งที่อยู่ในแม่น้ำลำธารต่างๆเราก็สามารถที่นำมาเป็นประโยชน์ได้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้น คำว่าเอามาเป็นประโยชน์ก็คือ เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักขอบเขต รู้จักรูปแบบในการที่จะ ไปนำมา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ใต้ดินสิ่งที่อยู่ในน้ำหรือสิ่งที่อยู่ในป่ามันก็มีขอบเขตมีกฎมีระเบียบ ในการที่เราจะไปนำมาเอามาเป็นประโยชน์แล้วก็จะต้องรู้จักการจับจ่ายใช้สอยไปนะให้ถูกต้องตามแบบอย่างหรือแนวทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้นำเอาไว้ ตอนนี้สิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์เนี่ย เรื่องจริงแล้วมนุษย์จะต้องเป็นผู้ที่รับมาเมื่อพระองค์ได้ทรงประทานให้ ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยเราจะเห็นได้พวกเราเนี่ยขอ ปัจจัยยังชีพจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทุกคน อัลลอฮุมมะรซุกนาฮะลาลันตอยยิบัน ขอพระองค์ทรงประทานริสกีที่ฮาลาลที่ดี ให้กับเรานี่ก็แสดงว่าเราขอริสกีปัจจัยยังชีพเนี่ยให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารก็เรียกว่าริสกีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งก็ริสกีไม่ว่าที่อยู่อาศัยทั้งหลายทั้งปวงที่มาเป็นประโยชน์อำนวยประโยชน์ให้กับการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนี่เราก็เรียกว่าริสกีทั้งหมด ฉะนั้นเราขอริสกีเนี่ยเราขอที่ฮาลาลฉะนั้นทางที่ได้มาจะต้องเป็น หนทางที่ฮาลาลแต่นี้ไอ้สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ปฏิเสธ อิสลามไม่จะให้ปฏิเสธโลก อิสลามอยู่ให้รู้จักการใช้ ประโยชน์ในโลกนี้ ไม่ได้ให้ปฏิเสธ ไม่ใช่ว่าอะไรที่เป็นเครื่องอำนวยประโยชน์หรืออำนวยความสะดวกให้มาเราปฏิเสธหมด ในเรื่องของอำนวยความสะดวกในเรื่องเสียงในเรื่องแสงในเรื่องต่างๆเราไม่เอาเราก็ปฏิเสธหมดอย่างนี้ไม่ใช่ เราไม่ปฏิเสธแต่อัลลอฮ์ไม่ให้เรานี่ได้หลงไหลผูกยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น คือสิ่งต่างเหล่านั้นให้เข้าใจแต่เพียงว่าอัลลอฮ์ให้มาเพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอำนวยความสะดวกเท่านั้น แต่ไม่ใช่เอาหัวใจไปผูกมัดที่ทิ้งไม่ได้หรือยึดติดอยู่ในเรื่องของการที่ว่าจะปล่อยปละละเลยสิ่งเหล่านี้ วางไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ใช่นะครับ และผมอยากจะได้นำเรียนเพื่อที่ให้เราเข้าใจว่าเรานี่จะปฏิเสธต่างๆเหล่านั้นไม่ได้เราจะเห็นได้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวไว้ว่า มันมีความสุขอยู่4ประการ เรื่องเหล่านี้เราก็มักจะไม่ค่อยได้พูดกัน เราพูดมักจะให้ปฏิเสธสิ่งต่างเหล่านี้แต่ท่านนบีบอก4ประการที่จะกล่าวต่อไปเนี่ยมันเป็นความสุข ในดุนยาก็แสดงอยู่ในดุนยาเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสบายใจและเป็นความสุขได้ และไอ้4ประการเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับเป็นสิ่งที่เราก็เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ตลอด แต่บางคนก็ให้ความเข้าใจว่าปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ยุ่งไม่ได้เลยไม่ใช่นะครับแล้วก็ถ้าหากว่า มันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ4ประการนี้ก็คือมันเป็นความทุกข์นั่นเองความลำบากนั่นเอง ใน4ประการนี้ได้มีการให้บ้าง กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ได้กล่าวไว้ว่าอัรบะอุนมินัสซะอาดะห์ มันมีความสุขอยู่4ประการด้วยกัน แสดงว่าความสุขอยู่4ประการนี้คือเราจะเป็นคนที่สบายใจ ถ้าเราได้มี4ประการนี้ในการดำเนินชีวิตสบายอกสบายใจก็เรียกว่าเป็นความสุขที่เราอยู่ในโลกนี้ และรู้จักใช้ความสุขอันนี้ให้ถูกต้องแน่นอนและเกิดจะเกิดประโยชน์ถึงอาคิเราะห์ ประการที่หนึ่ง อัลมารอะตุศอลิฮะห์ หญิงหรือว่าภรรยาที่ซอละห์ภรรยาที่ดี ถามว่าคนที่มีภรรยาที่ดี ถือว่าเป็นคนที่โชคดีและมีความสุขที่อัลลอฮฺประทานให้ ภรรยาที่ดีภรรยาที่รู้จักรับผิดชอบ ในครอบครัวว่าในฐานะที่เป็นภรรยานั้นต้องทำอะไรบ้างจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับสามีแล้วก็จะไปไหนมาไหนนั้นมีกฎระเบียบยังไงตามหลักการของศาสนาว่าภรรยาออกนอกบ้านจะต้องบอกกับสามีไหมแล้วก็ในเรื่องของการที่ต้องปฏิบัติตัวกับสามีอย่างไรกับลูกๆอย่างไรกับทรัพย์สินของสามีที่หามาอย่างไร นี่เราได้ภรรยาที่ดีที่ตามหลักการของศาสนาอย่างนี้ถือเป็นความสุข ไม่ใช่ว่าเราได้ภรรยาที่ ด่าสามีอยู่เป็นประจำเช้าสายบ่ายเย็นเจอหน้าสามีก็ด่าเอาด่าเอาแล้วก็ไม่ตะเตรียมอาหารการกินไม่เอาจงเอาใจอะไรเลยถามว่านั่นเป็นความสุขไหม และก็เราต้องการไหม ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใดก็ต้องการภรรยาที่ดีนั่นเอง เป็นคนที่ทำอามัลอิบาดะห์รู้จักดูแลลูกๆอบรมสั่งสอน พูดจากับลูกกับผู้ที่รับผิดชอบ อย่างดีอย่างถูกต้องนี่เขาเรียกเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับนี่คือประการที่หนึ่ง ส่วนประการที่สอง ที่ถือว่าเป็นความสุขที่นบีพูดนะครับไม่ใช่ว่าผมมากำหนดกันว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ถือว่าเป็นความสุขไม่ใช่นบีได้พูดว่าหนึ่งก็คืออัลมัรอะตุศอลิฮะห์ ภรรยาที่ดีสองวัลมัสกานุลวาซิอะ ที่อยู่อาศัยที่กว้างขวาง เนี่ยตรงนี้แหละครับบางคนบอกโอ้โหมีที่อยู่อาศัยอย่างนี้มันฟุ่มเฟือยมันหมู่บ้านเสร็จ คือเราต้องเข้าใจ ถามว่าที่อยู่อาศัยที่กว้างขวางที่นบีบอกเนี่ยเราก็ต้องดูนบีต่อไปว่านบีใช้บ้านอย่างไรใช้บ้านไว้เปิดเพลงเต้นรำกันนั้นเลย หรือว่าใช้บ้านในเรื่องที่จะให้เกิดประโยชน์กับคนยากคนจนหรือว่าวันดีคืนดีเราก็เชิญเด็กกำพร้ามารับประทานอาหารหรือว่าเราจะเป็นผู้ที่ จัดในเรื่องการอบรมสั่งสอนลูกๆหลานๆรอบบ้านก็ใช้บ้าน ที่กว้างขวางเนี่ยให้เกิดประโยชน์ เราทำอย่างนี้ไม่ได้เลย ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ถามว่ามันเป็นข้อห้ามหรืออย่างไรที่จะมีบ้านใหญ่โตไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดนะครับไม่ใช่ว่าไปให้ปฏิเสธกันอย่างเดียว บ้านใหญ่ก็ไม่ได้อันนู้นมีดีก็ไม่ได้อันนี้ดีก็ไม่ได้เครื่องเสียงดีก็ไม่ได้ ก็สรุปแล้วว่า อย่างนี้นบีห้ามปากอย่างนี้นบีพูดเอาไว้ด้วยซ้ำนบีบอกว่ามันเป็นความสุขตรงเนี้ยถ้าเป็นความสุขที่ต้องห้ามนบีต้องบอกแล้วความสุขต่างเหล่านี้ห้าม อันนี้เหมือนก็จะบอกว่าจะอยู่อย่างมีความสุขในทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยนั่นเองอย่างเนี้ย ก็คือ บ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยที่กว้างขวางเราได้ต้อนรับแขกใครไปมาให้ความสะดวกกับเขาแล้วก็สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าบ้านเราเวลาแขกมาคนที่เป็นสุภาพสตรีควรจะไปอยู่ซอกไหนมุมไหนมันก็พอ ไม่ใช่ว่ามีห้องเล็กแขกใครไปมาก็ไม่รู้จะให้ภรรยาหรือว่าลูกสาวว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่กันไม่ได้เพราะว่าบ้าน ก็เล็กนิดเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องลำบากฉะนั้นความสะดวกตรงนี้ถือเป็นความสุขเวลาแขกใครไปมาเพื่อนฝูงมาเนี่ยเราสบายใจ เราได้มีโอกาสต้อนรับแขกอย่างสบายใจได้มีการต้อนรับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนเราอย่างสบายใจเพราะเรามีห้องหับส่วนตัวอะไรให้แล้วก็ให้ลูกภรรยาของเราเนี่ยอยู่กันเป็นสัดเป็นส่วนอย่างนี้เนี่ยมันเป็นความสุขนะครับนี่ก็คือข้อที่สองนะครับ ส่วนความสุขอันที่สามก็คือวัลจารุซอลิฮ์ เพื่อนบ้านที่ดี นี่ใครบ้างไม่ต้องการ เพื่อนบ้านที่ดีก็คอยดูแลสอดส่องไม่ระรานเราแล้วก็ไม่ เตรียมในการที่จะมาลักขโมยของเราเรามีเพื่อนบ้านที่ดีดูแลดีๆนี่ถามว่ามันเป็นความสุขใช่ไหม เราจะทิ้งบ้านไปไหน ครึ่งค่อนวันก็ไม่มีปัญหาเราสบายใจเพราะว่าเพื่อนบ้านเราก็อยู่แล้วก็ช่วยกันดูฉะนั้น เพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยก็ถือเป็นความสุขนะครับ ไม่ใช่ว่ารั้วติดกันแต่ผลสุดท้ายแล้วก็มีปัญหา กันตลอดเวลาการแกล้งกันอะไรกันอันนี้มันก็จะมีปัญหาได้นี่คือข้อที่สาม ส่วนข้อที่สี่ วัลมารกะบุลฮานิ ยานพาหนะ ที่ดีนี่แหละก็คือหมายความว่าที่นุ่มนวลที่ถ้าเป็นรถก็ หมายถึงว่าก็แล่นกันอย่างดีหน่อยไม่ใช่แล่นกันไป100-200 เมตรก็ต้องเติมน้ำทีอีกไปอีก300 เมตรก็เติมน้ำมันอีกทีอยู่กันไปกันแล่นไปแล่นมาประตูหลุดบ้างอะไรบ้างลักษณะอย่างนี้อันนั้นก็เป็นปัญหาฉะนั้นนบีบอกวัลมัลกะบุลฮานิก็คือยานพาหนะที่ดีนี่แหละครับคือหมายความว่า คือสามารถที่จะไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับนี่คือทั้ง4ประการเนี่ยมันเป็นความสุข ที่นบีพูดเนี่ยบางคนบอกในสมัยนบีมีรถหรอก็คือถ้าจะมีอูฐที่ใช้ขี่ไปไหนมาไหนก็เป็นอูฐที่ไม่พยศถ้ามีม้าก็ม้าที่วิ่งเรียบไม่พยศไม่อะไรก็นั่งสบายแล้วก็ลักษณะเช่นนั้นนะครับฉะนั้น ไม่ใช่ว่ามีรถดีหน่อยก็ไม่ได้ จะต้องมีชนิดแล่นกันไปซ่อมกันไปแล่นกันไปผูกประตูไป ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่กันอย่างนั้นนะครับนี่เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจว่าไง มุสลิมเรานั้นไม่ใช่ห้ามในการที่จะมีของดี ไม่ใช่มุสลิมห้ามในการที่จะมีอย่างที่คนอื่นก็มีที่อำนวยความสะดวกได้ ถ้าเราทำธุรกิจควรจะมีรถแบบไหนถ้าเราซื้อของเก่าควรจะใช้รถแบบไหนเราก็จะต้องให้เกิดความเหมาะสมนี่แหละถือว่า ถูกต้องแล้วไม่ใช่ว่าเราทำธุรกิจใหญ่โตจะให้ได้เงินมามีสกาดมากๆทำหลายๆร้อยล้านหลายพันล้านแต่เราก็ไปซื้อรถอย่างที่เขาบรรทุกของเก่านะเอามาไปรับแขกมาดู สินค้าของเราอย่างนี้มันเหมาะมันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในการที่จะใช้ของแต่ละสิ่งให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการที่เราได้ดำเนินการ และก็ท่านนบีของเราก็ได้บอกว่าอัรบะอุนมินัชชิกอ แล้วมีสี่ประการที่มันทำให้เกิดความลำบาก ถ้าใครมีสี่ประการเนี่ยลำบาก สี่ประการนี้เรื่องจริงแล้วมันก็ตรงกันข้ามที่สี่ประการที่กล่าวมาเนี่ยสี่ประการนี้ได้แก่อะไรก็คืออัลมัรอะตุซุ คือภรรยาที่ก็ไม่อยากจะใช้คำพูดว่าเลวนะก็หมายว่าภรรยาที่ไม่รู้จักหน้าที่ฝ่าฝืน หน้าที่ที่จะต้องดูแลครอบครัวเปล่าอยู่บ้านก็เอาแต่งเนื้อแต่งตัวทาปากกันอย่างเดียว เวลาลูกเต้ากลับจากโรงเรียนก็ไม่เตรียมอาหารการกินให้และไม่ดูแลเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของลูกๆเล็กๆลักษณะเช่นนี้มันก็ทำให้เกิดความทุกข์ยากนะครับมีความทุกข์มากสามีไปทำงานมา ก็เหนื่อยแล้ว เวลากลับมาถึงบ้านเหนื่อยกว่าอีกก็คือพอมาเห็นหน้าภรรยาเหนื่อยมากกว่าไปทำงานอีกไปที่ที่ทำงานเห็นคนเยอะแยะก็เหนื่อยพอสมควร แต่พอเวลามาเจอหน้าภรรยาเพียงคนเดียวเหนื่อยหนักเข้าไปอีกอย่างนี้แหละเขาเรียกอัลมารอะตุซุคือภรรยาที่เหมือนกับว่าไม่รู้จักหน้าที่นะครับ ประการที่สองที่ทำให้เกิดความยากลำบากก็คือวัลจารุซุก็คือเพื่อนบ้านที่เลวนั่นเอง เพื่อนบ้านที่เลวเนี่ยก็มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ คนทุกคนนะครับ มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน แต่บ้านที่จะต้องอาศัยกันได้ดีที่สุดก็คือเพื่อนบ้านคนข้างบ้านนะครับเวลาเราไม่อยู่บ้านเราก็สามารถที่จะให้เพื่อนบ้านช่วยดูแลหรือว่าช่วยในการที่จะคอยระมัดระวังไม่ขโมยขโจรเข้ามาในบ้านเราไม่ใช่ว่าเพื่อนบ้านเอาซะเองอย่างนี้ปัญหานะครับ ส่วน ประการที่สามก็คือวัลมารกบุซุ ก็คือยานพาหนะที่ไม่ดี ก็หมายความเป็นยานพาหนะที่ ทำให้เกิดปัญหาจะไปธุระไหนก็ลำบาก แล่นไปหน่อยก็ซ่อมไปอะไรไปลักษณะอย่างนี้แหละครับที่ทำให้เกิดปัญหาได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายวัลมัสกนุดอยยิก ที่อยู่อาศัยที่คับแคบ คำว่าคับแคบตรงนี้นะครับไม่พอเพียงต่อการที่ว่าจะให้ลูกเต้าอยู่ก็คับแคบเนี่ยลำบากตั้งแต่เฉพาะคนในบ้านแล้วนะครับ เราในบ้านเนี่ยนบีบอกไว้แล้วว่า พอโตขึ้นมาใช้เด็กละหมาดแล้วก็ให้แยกที่นอนอะไรต่างๆเหล่านั้นหญิงชายก็นอนคนละห้อง นะครับแต่นี่เรามันแคบมากจนกระทั่งว่า นอนเรียงเป็นประตูในเข่งเลยไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกสาวลูกชายลักษณะฉะนั้นมันไม่ถูกต้อง นี่ก็คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด ปัญหาขึ้นได้ในสังคมของเราก็มีอยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อเราแยกแยะให้ถูกต้อง แยกแยะให้ชัดเจนในบ้านที่มันกว้างขวางพอสมควรที่จะให้ลูกสาวเนี่ยอยู่ห้องไหนสามีภรรยาอยู่ห้องไหนลูกชายอยู่ห้องไหนมันก็ทำให้เกิดความสุขขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถแยกแยะได้มันลำบากใจมากนะครับ เพราะเวลานี้เด็กแต่ละคนเนี่ยมันก็มีเรื่องไม่ใช่สมัยนี้หรอกตั้งแต่อดีตแล้วครับเพราะว่านบีได้บอกว่าให้แยกที่นอนเนี่ยก็แน่นอนแสดงให้รู้ถึงความรับผิดชอบแสดงให้รู้ถึงการที่ว่าหญิงกับชายนั้นจะอยู่ปนกันไม่ได้จะอยู่นอน ห้องเดียวกันไม่ได้เมื่อมันโตขึ้นมาลักษณะเช่นนี้เราก็จะต้องเป็นคนที่ถ้ามี ที่อยู่อาศัยที่คับแคบมันก็จะลำบากใจ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลายสิ่งต่างๆเหล่านี้อิสลามไม่ได้ห้าม ในการที่จะมีทั้ง4ประการที่ผมกล่าวมาแล้วเพื่อให้เห็นอย่างชัดเจนว่า มีได้เพราะเป็นความสุขที่ท่านนบีได้บอกไว้ว่าธรรมดาคนเรามีความสุขได้ด้วยกับ4ประการนี้มันก็เป็นความจริงของมนุษย์เราที่ใฝ่หากัน นะครับเป็นความจริงของมนุษย์เราที่ใฝ่หาอิสลามเนี่ยก็ได้บอกไว้ตรงกับความต้องการของมนุษย์ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่ดีไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยที่กว้างขวางเพื่อนบ้านที่ดีและก็ยานพาหนะที่ดีเนี่ยมันเป็นความต้องการของมนุษย์ตามธรรมชาติอยู่แล้วถ้าฉะนั้นเราก็มีได้แล้วก็เป็นความสุขที่ท่านนบีได้บอกไว้ด้วยไม่ใช่นบีไม่ห้ามอย่างเดียวนบียังบอกว่าเป็นความสุขของคนเราด้วยฉะนั้นเรามีได้แล้วก็รู้จักในการมีรู้จักในการจะใช้สิ่งต่างเหล่านี้ที่จะอำนวยประโยชน์ให้กับเราอย่างถูกต้องตามหลักการของศาสนานะครับวันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.